อนี่ไงลุงศพอ่ะไผ่ลงอ่ะ
อ่า
แล้วเสร็จแล้วเขาแรกๆเขาก็เชิญเซียนแสงอีกคนหนึ่งอ่ะ คนนี้อ่านหนังสือไม่กี่เล่มอ่ะ เพราะว่าไอ้สร้างที่นี่ไม่มีปัญหาเจอนี่เนี่ยผูกขึ้นมาเนี่ยมีลุงศพ ลุงศพนี่เนี่ยเขาบอกว่าตั้งหลายต่อหลายปีนะฮะลุงศพไม่เน่าเบื่อยังไง
อ๋อ
ใช่ไหม
คือฝังไว้ตั้งแต่นานแล้ว
ใช่
แล้วจะมาสร้างตึกสร้างอะไรตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าปรับปรุงหน้าดินหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ อืมแต่เจอลุงศพ
อ่า
แล้วเสร็จแล้วฮะเขาไม่เชื่อมาสร้างต่อแรกๆก็ถือว่าเป็นการค้าของการค้าที่ใหญ่ที่สุดในกวางเจาไงแรกๆยังดีอยู่หลังๆก็เกิด หลายสิ่งหลายอย่างที่ที่เขาไม่สามารถอธิบายที่ได้ไง
อืม
คนหนึ่งก็คือ เอ่อเจ้าของอ่ะเจ้าของที่เปิดโครงการอ่ะ
ก็คือถ้า อืม
สี่คนอ่ะ
ค่ะ
บางคนตายของตายห่าบางคนก็เกิดประสบ
ตายโหงตายห่าเลย
ประสบก็คือถูกรถชนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตายแบบปกติไง บางคนก็เกิดมาล่มจมไง
อืม ก็คือจริงๆแล้วเหมือน
แล้วคือสุดท้ายในปีหนึ่งเก้าเก้าสามมันก็มีอยู่ที่นี่เนี่ยมีคนอยู่ในห้างนี้
เออโดดลงมาเงี้ย
กระโดดลงมาชั้นสี่ชั้นห้าประจำอ่ะ
มีเหตุจูงใจ
ใช่เขาจะเขาเขาบอกว่าเขาเราน่าจะเป็น ผีอะไรอะไรต่างๆเรื่องโดนลงมาครับว่า
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นตามความเชื่อของไทยก็คือตรงเนี้ยเฮี้ยนแล้วต้องมีการสังเวย
ถูกครับ
คือเหมือนไปรบกวนเขาอ่ะ
ถูกครับ
คือเอาโลงศพเขาขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า เนี่ยต้องเราจะตามมาดู จะมีตัวอักษรจีน ที่เขียนแล้วก็ตกกลางคืนใช่ไหม
ใช่ครับ
แสงมันสะท้อนมันเลยกลายจากคำว่าคำดีอ่ะกลายเป็นคำว่าโลงศพเป็นคำว่าศพอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู คือจริงๆแล้ว เรื่องเรื่องอย่างเงี้ยท่านอาจารย์ก็เคยเคยไปเหมือนกับว่าทำฮวงจุ้ยให้กับสถานที่
ครับ
ที่
เอากับมงคล
มีอ่าอัปมงคลก็คือเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี
ครับ
อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่ว่าเขาเขายังไม่เจอคนที่จะมาช่วยแก้ไขให้ได้ไง
ถูกต้องครับ
ทุกวันนี้ยังโดดอยู่ไหม
ก็ยังมีอยู่
ก็ไม่หายนะ
เป็นระยะเป็นระยะไม่ระยะเป็นระยะ
อยู่ทำน้ำพุซะใหญ่โต
ไม่ดูดิไปทำอย่างนี้ สองฝั่ง
ไหนไหนไหน คง โครงสร้างซุ้ม ที่เห็น ดูก็เหมือนจะต้องห้ามอยู่แล้วตามหลักฮวงจุ้ยที่ท่านอาจารย์บอกว่าไม่ควรทำเป็นซุ้มโค้งอย่างเงี้ยมันเหมือนป้ายลงศพ ใช่ค่ะ เหมือนป้าย ตามหลุม ต่างๆมีความเป็นหยินสูง ลายพื้นแบบนี้เหมือน ลายน้ำที่กระจายอยู่ทั่วไปเท่ากับบริเวณตรงนี้เป็นเหมือน น้ำ เต็มไปหมดเลย นะ ป๋าดูสีน้ำพุ ตรงนี้ เขาก็ปล่อยให้กลายเป็นว่า เน่าเสีย ลูกศิษย์เราใครที่มีน้ำพุ มีอ่างน้ำอะไรก็ตาม ในทางฮวงจุ้ยแล้วน่าจะไม่ปล่อยให้สกปรก หรือรกร้างถ้าไม่ใช้ก็ต้องเอาออกเลยค่ะอย่าปล่อยให้มีรูปลักษณ์ของความเสียหาย โอ้ไอ้นี่ ดูดูป้าย ดูป้ายของ น้ำพุ เขาทำเป็นขอบแหละแต่มันก็เหมือนป้ายโลงศพ ทุกอย่างเอื้ออำนวย ให้ เป็นความเสียหายทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องความตาย
ที่เวลาคนโดดจะโดดจากชั้นห้าครับ แล้วก็ลงมาลงมา ตกที่เดิมที่เดิมตกที่เดิมเป๊ะเลย
ไม่ว่าจะลงจาก
ชั้นห้า
เหมือน เหมือนอย่างที่เราแก้ แล้วพอเวลาไปดูไอ้รั้วที่มันตกมาฟาด มันก็ไม่ล้างแล้วเพราะว่ามันไม่รู้ว่าวันไหนลงอีก ช่วงนั้นถี่มาก ที่นี่ก็เหมือนกันตั้งแต่เปิดมาเนี่ย อ่ายี่สิบสี่ปี
เออไม่ใช่ค่ะ ตั้งแต่แรกสุดตอนสร้างอ่ะ มันจะมีไฟไหม้ อันนั้นคนตายไปยี่สิบสี่คน
ไม่อันนี้หมายถึงว่าเปิดเป็นทางการ
แล้วแล้วพอเปิดมา แล้วก็ตายมาทุกปี โดยเฉพาะปีสี่เจ็ดอ่ะ ตายแปดคน
รวมรวมแล้วเนี่ยตอนมาถึงตอนเนี้ยยี่สิบสี่ปีเนี่ย ตายมากกว่ายี่สิบสี่คน
ไม่ใช่ตายเกินค่ะ โอ้
คือ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ย จะต้องมีตายปีละคน แต่บางปีที่ดาวห้าเข้าเนี่ยมันจะตายแปดคน
มันจะเยอะแปดคนใช่
อืม
แล้วตายที่เดิม
ในวงกลมเนี้ย
ในวงกลมนี้
แต่ว่าปีที่ตายแปดคนน่ะทิศใต้เป็นสามเพชฌฆาตก็จะกระโดดจากทิศใต้เหลือสี่
ค่ะ แหม ไอ้นี่ก็
ชั้นห้า
ยังกับ
ชั้นห้าแล้วทิศใต้ของจุดกลาง
แล้วลงมาไม่มีสาเหตุ
มีแรงจูงใจที่จะโดด
มันมันไม่ใช่แรงจูงใจมัน
บางทีก็มีอุบัติเหตุ
มันเกิดจากที่นี่ที่นี่เนี่ยทำตรงกลาง
อ๋อ ให้เป็นแสงลงเหรอคะ
ทำลงตรงกลางเนี่ยให้เป็นโดม แล้วเป็นแสงลง
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วหัวท้ายเนี่ย ก็เป็นโดมอีกแต่เป็นโดมเล็ก อืม แล้ววงกลมตรงนั้นน่ะ เอ่อที่เป็นลานกลมแล้วมีน้ำทับอยู่อ่ะ
หลาน
เอ่อ แน่ใจว่าตามตำนาน ตามตำนานเนี่ย เวลาเข้ามาเคลียร์พื้นที่เนี้ย มีสุสานเก่า แล้วเจอโลงโลงศพเหมือนแบบระดับระดับเจ้าเมืองอ่ะ เออใหญ่ใหญ่อยู่ตรงกลาง แล้วก็มี บริวาร ล้อมรอบ อ่าแปดแปดอัน อีกแปดโลง แล้วเสร็จแล้ว คนที่เขาเข้ามาเคลียร์เขาไม่เชื่อ
อืม
ไม่ไม่ไม่เชื่อเรื่องอาถรรพ์
ไม่เขาจ้างหมอดูหมอดูคนหนึ่งอ่านแค่หนังสือรู้แค่พื้นฐาน
เออ
คนที่บอกเหมือนกันนี่ว่าถามมาได้ไหมเขาว่าโอเคได้
เลยก็เลยรื้อเอาไปเผา
อืม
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 แล้วตั้งกับเผาแล้วตั้งตั้งตั้งแต่ ขุดเขานะ
อืม
แล้วก็เผาเขาแล้วเสร็จแล้วก็ออกแบบบอกว่าเนี่ยถ้าถ้าจะทำแทนเนี่ยจะต้องทำเป็นรูปนี้
อืม
วางตัวแบบนี้
อืม
แล้วเปิดช่องอันนั้นไว้เพื่อให้แสงลงเพื่อทำลาย
เออหยาง
ทำลายทำ
ให้มันหยางใช่ไหม
ทำลายภาวะหยิน
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นอ่างน้ำตรงศูนย์กลาง
ครับ
แล้วเสร็จแล้ว คนที่หนึ่ง
อืม
คือคือเจ้าของอ่ะล้มละลายหมดสามสี่คน
เออไม่
สี่คน
ไม่ไม่ใช่ล้มละลายเฉยๆแต่
สี่คน
ตายไม่ดีด้วย
เหมือนกับตายไม่ดี
ตายหงตายห่า
ตายตายโหงหมด
ใช่ใช่
อืม
ทั้งสี่คน
ตายหงตายห่า
ค่ะ ใช่
เขาก็เลยเลย เริ่มสงสัยว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แต่ว่ายังไงก็ยังคือที่มันหายากมันแพงกลางเมืองอ่ะ
ใช่ครับแล้วทำไปแล้วอะเนาะ
อ่ายังไงเขาก็เขาก็ต้องสร้าง
ทำต่อ
ทีนี้ก็เลยเลยดื้อสร้างแต่ไม่ได้ดีสักคนตอนนี้เจ้าของเปลี่ยนมานับไม่ถ้วน
ใช่ ที่เป็นผู้รับเหมาอะค่ะที่เป็นคน
ผู้รับเหมา
ทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันนะคะ
ที่ด้านหน้า
ป้าย
ที่มีป้าย
ขอดูป้าย ขอดูป้าย
ต้องดูจากฝั่งนู้นต้องดูจากฝั่งนู้น
เราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนิดนึง
ดูเขาทำลักษณะ เรา
ตัวที่สามใช่ไหม
เรายืนถอยไกล
หนึ่งสองสาม ตัวที่สาม
ตัวที่สามคือที่เห็นตัวนี้
ตัวที่เป็นขีดยาวๆ
อ่า
เขาเขียนว่าอะไร
คล้ายๆเลย
มันคือกวาง
ลี่วันกวางฉาง
กวางกวางค่ะ
ลี่วันกวางฉางมันเป็นชื่อตึก
คำว่า
หวง
กวางกวาง
วัง
กวางที่แปลว่าแสงสว่างไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
แปลว่า
ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าสัง
กวางฉางก็คือ เรียกว่าอะไรนะ
พาซ่า
พาซ่า
เออ
ขวางฉาง
กวางฉางแปลว่าพาซ่า
เออ
อืมอืม
แต่คำว่ากวงนะที่เขาเขียนออกมาตัวอักษรนะก็จะคล้ายๆเขียนไว้เป็นศพใช่ไหมเออ
เออ มัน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 ใกล้กันเหรอ
ชื่อชื่อที่คล้ายๆมันคล้าย
ใกล้กัน
แสดงว่าการออกแบบตัวอักษรน่ะ
ๆใช
เหมือน่ แบบเราเขียนอาราบิกเขียนหวัดเขียนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันเลยปึ๊ดไปกลายเป็นศพ
ใช่เขาจะไม่เหมือนตัวพิมพ์ตัว
เออ
เออ
พิมพ์นะจะชัดเจนมากเป็นกว่างแต่ตัวอักษรนี้นะเขาจะเขียนแบบว่าเลี้ยวๆแบบคล้ายๆคำว่าศพเลยที่เป็นชื่อ
อ่า
อืม
เขาน่าจะเป็นตั้งใจทำเป็นประมาณอย่างเนี้ย
เขารู้ตัวไหมเนี่ย
เหรอ เขาน่าจะตั้งใจไง
อ๋อเขาตั้งใจ
ใช่
อืม
อืม
เพราะว่านี่เป็นเป็นลายมือเขียนมันไม่ได้ลายมือพิมพ์
ค่ะ
อืม
ถ้าจะเป็นลายมือพิมพ์มันจะมีว่าคำว่ากวาง
อ๋อ
อืม
อืม นะเดี๋ยวตามไปดู
แถวนี้ขายแต่หินอย่างเดียว
เขียนไอ้พี่ เสิร์ชให้พี่ได้ไหมไอ้ตัวนี้กับตัวนี้มันต่างกันเยอะไหมลองดูตัวพิมพ์นี้
นะ ลองดูตัวพิมพ์
แต่เขา เขาแก้ตัวอักษรแล้วนะคะ ตัวเดิมอ่ะเขาจะเขียนไม่ชัด แต่อันเนี้ยเขาแก้แล้ว เขาเขียนไม่ชัดบอกว่าภาษาจีนอันเนี้ยแปลว่าศพ
มันจะ เนี่ย คล้ายกว่าตัว ใช่ดูในรูปอะชัดมาก
เขาแก้แล้วค่ะ เขาแก้ไขแล้ว
ใช่แก
อันนี้คือตอนแรกเลยค่ะ
อืม
เนี่ยสองคำเนี่ย
ค่ะสองคำนี้
คำแรกเดี๋ยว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 
คำแรกแปลว่าพลาซ่าใช่ไหม
เดี๋ยวนกเขียน
square
เนี่ย
อืม
ตัวแรกแปลว่าอะไรกวาง
กวางไม่ว่ากวาง
แปลว่า
ศพ
ศูนย์การค้าอะไรเงี้ยหรือพลาซ่า
เอ่อ กวางฉ่างเป็นภาษา
เป็นพลาซ่า
อ่า
ใช่แต่คำที่สองอะ
แต่คำที่สอง
แปลว่า
ชื่อ
ศพ
อืม เนี่ย
อืม
ก็เลยเป็นกลายเป็นจากจะเป็นพลาซ่าที่ขายของรุ่งเรืองก็กลายเป็น
อ่าถ้าศพ
สุสุสาน
ก็ ลี่ว่าน ศพ
ค่ะ
กวางเจาลี่ว่านศพ
อืม การออกแบบโครงสร้างก็ทำเหมือนกับ เหมือนกับเป็นโรงอ่ะ เหมือนกับเป็นเคยเห็นโรงจำปาโรงจีน ที่แบบว่าตั้ง
ร้อน
ตั้งตั้งนอนลงไปแนวนอนลงไป
ที่นี่
ครับ
เขาพยายามสร้างความเป็นมงคลตลอดรอบตึกเขา
อ๋อ
เงินทอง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 
ครับ เอาการในตึกนี้ <laughs> เอาสู้กับตึกนี้
อ่า
อืม
ระวังรถ ระวังรถติดตามไปนู่นละ
ครับ
เราตามอาจารย์ไปอ่ะช่วงนี้เขากำลังไฟแดงพอดีนะคะ
นี่
ฮะ
ตามไปแล้วมึงดูคนจะไม่ข้ามอยู่ไอ้รุ่นไป อยู่นี่
<laughs>
น่ากลัวนะ
แป๊บนึง
เรามาดูทิศทาง
อืม
ว่าเขาตั้งวางแนวทิศอะไรโอ้โห
อาจารย์ถ่ายเอาเอากล้องอาจารย์ถ่ายเอาโทรศัพท์อาจารย์ถ่ายองศาหน่อย
ศูนย์
ก็คือประจันที่ศูนย์องศา
จริงๆมันเป๊ะเลยค่ะ
ด้านหน้าห้างจะศูนย์องศาเท่ากับหลังอิงใต้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
อืม
ซึ่งก็เป็นบ้านห้ามอยู่ไงมันหยินไง
ค่ะ
นี่คือทางเข้า
ทางเข้า
เนี่ยเราก็มีช่องลมที่เรา
มีช่องลมโดนกระแทกเข้ามาอีกอ่ะ
ประตูหน้าใช่ป่ะมันก็เป็น
ค่ะ
เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
อืม
แต่ว่าโครงสร้างตึกมันมันเหมือนไม่ได้วางตรงตัวนะ
ใช่ มันเฉียง มันเฉียงออกไปอย่างนี้ แล้วดูป๋าดูโครงสร้าง เขาจะทำไอ้นี่ไว้เพื่ออะไร ทำเป็นให้เป็นเหมือนกับเสาไฟ แต่มันก็ไม่เสาไฟทุกตัวเห็นป่ะ
ถือไว้ก่อน
เนี่ยเนี่ย
ไอ้ที่ มันแปลกเนอะ
ลงลอยๆให้ใครสถิตอยู่เนาะ
เออมันเหมือนโลงแบบอย่างนี้อยู่อ่ะ
เป็นเหมือนโรงแนวตั้งอะค่ะ
ใช่ใช่เขาไม่รู้ไง
โอ้โห อาการมันเข้ามา มันก็รู้สึก อืม
ขนลุก
ขนลุก ตรง ไหนๆมาดู
เข้ามาลงต่ำ
เข้ามาใช่ อีกแล้ว
เข้ามา
อีกแล้ว พอเข้ามาจากนี่
ลง
ก็กดลงต่ำไปอีก
ลงก่อน
พลังพุ่งลงไปข้างล่าง
ชั้นหนึ่ง
สู่ สู่ใต้ดินอีกอยู่ดีอ่ะ
ใช่อันนั้นมันใต้ดิน
ค่ะ
嗯，
ระดับพื้น
อืม
来了，我是在记得一点。
แต่เข้ามาแล้วลง
นี่เขาสร้างเสาแปลก
อืม
เข้ามาแล้วก็ลงต่ำเลยอะ
แล้วบันไดเขาจะทำเหมือนกับเป็น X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  ไขว้กันตลอดเวลา
เขาบอกว่าบันไดทุกทาง
อืม
มันเป็นการ <coughs> สื่อกันไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวซื้อว่า
เราจะเดินไปดูตรงชั้นห้าไหม
ยาอม
นี่คือโครง โครงสร้างตึก
อ่า
แสงลงตรงกลาง
ใช่แล้วก็เป็นตัว ทางเดิน
อืม
นะเราดูเราบัตร
แล้วจากด้านหน้าไปข้างหน้าที่เราเห็นเมื่อกี้ก็คล้ายๆโลงโลงอยู่แล้วที่เป็นโลงแนวนอนแล้ววาง
ถูก อ่าเนี่ยเราอยู่ทางเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ลงไป
อืม
ไป
แสงลง
ไปขึ้นบันได
ทุกชั้น
พี่อยู่ตรงกลาง
เนี่ยไปขึ้นบันไดก็ขึ้นไปขึ้นไป
ตรงกลางที่เป็น
ชั้นล่างของกลางที่
ในตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยใช่ไหมท่านอาจารย์ก็บอกว่ามันก็ต้องนิ่งมั่นคง แต่เขาก็ทำลิฟต์สู่พลังขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
ปรมาจารย์ปรมาจารย์เต๋า มาดูแล้วบอกที่เนี่ยเปิดเป็นพลาซ่าปกติไม่ได้ต้องขายหินขาย
อ๋อ
อัญม
อัญมณีเพราะ
ขายของที่เป็น
อัญมณี
ว่าพลังอัญมณีเนี่ยจะกลบพวกวิญญาณ
มงคลมาก
โอ
อ๋อ
้
นี่คือการแก้ไขใช่ไหมก็
ๆใช่
เขาก็แก้ไขแล้ว
เลยทำให้ ขายหินรุ่งเรือง
ไม่แต่แก้ไขแล้วก็ก็ยังตายไง
ก็ยังมีนะ
อ๋อ มันแก้ตรงนั้นไม่ได้
เวลาชงซันซา รอบรอบเพราะว่านี่แนวเหนือใต้ไงมันก็จะมีชงซันซา
แนวเหนือ ใช่ โดยเฉพาะปีสี่เจ็ดอะ
อ่า
เปลี่ยนเปลี่ยนยุค
แล้วดาวห้าดาวห้าเข้ามา
เปลี่ยนยุคด้วย
มันเป็นไปได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเขาต้องทำควรที่จะทำหรือรู้ฮวงจุ้ยเลิกยามเวลาตั้งแต่แรก
เขา
ก่อน
รู้ไม่หมด
อ่า ค่ะค่ะ
ปัญหาคือรู้ไม่หมดแล้วมันจับต่อจิ๊กซอว์ไม่ดี
ค่ะ อืม
หรือ บางครั้งมันก็ได้มันต้องเลือกอย่างหนึ่งนะฮะมันเอาดีหมดไม่ได้
อืม
ก็ให้อยู่รอดได้ค้าขายได้
ว่าหลักคนสั่งงานก็สั่งอย่างหนึ่งคนทำก็ทำอย่างหนึ่ง
เออ
เพราะว่าเนี่ยมันมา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 ทำไอ้ตัวปิดหัวคานเนี่ย
ครับ
เป็นลักษณะนี้ไม่ได้เพราะลักษณะเนี้ยมันลงศพฝรั่ง
ครับ
ที่แดกคิวล่าใช้เข้าไป
อืม
นอนอยู่อย่างเงี้ย
แล้ว ประเด็นที่สำคัญก็คือมันไปเข้าแก๊ปเขาอะ
อืม
เข้าช่องทางของของความอาถรรพ์น่ะเพราะว่าเดินมาปั๊บเนี่ย
อืม
ลง
มันลงเลย
ครับ
ลงหลุม
อ่าลงต่ำมันเหมือนสุสานใช่ไหมครับ
ลงหลุมที่จริงเนี่ยที่นี่เนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีชัยภูมิค่อนข้างถือว่าดีในระดับหนึ่ง
อืม
เพราะว่าที่นี่ถ้าเทียบกับสิงคโปร์แล้ว ที่นี่ก็จะเท่ากับทากา
อืม
แถวแถวทากา
ค่ะ
ไม่ตัวทาทากาเองเลยคือเราจะสังเกตว่าชั้นเนี้ยที่เราเดินอ่ะ
อืม ครับ
เข้าประตูหลังมาตรงๆเลย
ครับ
อืม
แต่พอมาถึงตรงนี้ปั๊บจะต้องลงบันไดเพื่อที่จะไปถนนข้างหน้า
ครับ
ค่ะ
แสดงว่าหน้าต่ำหลังสูง
อ๋ออ่ะเหมือนตรงที่จากาด้านหลังมันสูงกว่าครับ
อ่า ด้านต่ำหลังสูงเห็นไหมมันคนละชั้นกัน
ครับ
นี่ก็ชั้นหนึ่งแต่ที่ผิดเนี่ยที่ผิดก็คือการออกแบบ
เออ
อย่างหนึ่ง
อืม
และสำคัญที่สุดเนี่ยไปทำให้มันเป็นโลงศพ
อืม
เพราะว่าพอเข้ามาปั๊บเนี่ยมันลงบันได
อืม
แล้วก็มาลงอีก
อืม
พลังมันระหว่างขึ้นบันไดกับลงบันไดเวลาเจอเจอขึ้นกับลงเนี่ยพลังมันลง
เลือกลงครับ
มันก็เลยกลายเป็นเนี่ยพลังหยินท่วมท้นเพราะนั้นทุกครั้งที่ตกลงมาตายมันถึงจะตกลงมา
อืม อ่าที่หลุมศพครับ
หลุมศพลงหลุม
ไปไปดูกัน
อ๋อเพราะว่าอันนี้ก็เหมือนชั้นใต้ดินนะเหมือนหลุมศพใช่ไหมมันก็ลงมา
อ่า
เออ
แต่ว่ารายรายละเอียดอื่นๆแล้วเดี๋ยวค่อย
ได้ดู ในห้องเรียน
เรียนใน
สอนพิเศษในชั้นเรียน
ครับ
ห้องเรียนค่ะ
อันนี้เอาแบบ ตื่นเต้นไปก่อนน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มตื่นเต้น
teaser นะ
ที่บอกว่าตายไม่ได้ไม่ได้ฟังนะคะ
ฮะ
ดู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 ความเป็นโลง
แต่ละคน
เออ
ไม่แต่หมายถึงคนปกติ
ความเป็นโลงศพดูสิ
มีหลายระดับ
คือไฟไหม้แล้วก็กระโดด
ดาระดาษ
อืม
ก็กระโดดไง
ดาระดาษไปด้วย
ไฟไหม้กระโดดไฟช็อตอะไรประมาณนี้
จะทำเพื่ออะไรเห็นไหม
เออที่ทำหลังคาตรงๆก็ได้นะ
ดูดิ
เกี่ยวกับไฟ
ก็โค้งอย่างตรงนี้จะเห็น
แล้วมันก็แล้วแล้วบันไดมัน เออ
มันเอ็กคอร์สอ่ะ
ไอ้เออเออเออนะ
เขาตั้งใจจะเหมือนให้มันมีความต่อเนื่อง
เหมือนจริงมันเหมือนเงื่อนไม่รู้จบ อาจจะออกแบบอย่างนั้นก็ได้นะ เพราะว่า เหมือนมันไขว้กันขึ้นไปเรื่อยๆ ใช่ไหม
แต่ด้วยความที่มันตัดกัน
เออ
ลงโครงสร้างอื่นๆอีกอะไรอีกโอ้โหดูความเป็นโลง โอ้โห
แล้วทำทำไมเนาะ ไม่เข้าใจ